สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับเฉลยข้อสอบภาคกสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการกันต่อครับ มาใน อี พี ที่ หก ครับ ใครยังไม่ดู อี พี ที่ หนึ่ง ถึง อี พี ที่ ห้า อย่าลืมไปดูนะครับ ทุกข้อคือข้อสอบเนาะ ใครหาไม่เจอ อี พี ที่ หนึ่ง ถึง อี พี ที่ ห้า มองไปที่ใต้คอมเมนต์ ครูจะแปะ playlist ไว้ให้ นักเรียนคลิกปุ๊บก็จะพาไปเรียน ห้า อี พี ส่วน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หก นะครับ อี พี ที่ หก ข้อสอบตามนี้ครับ หลายๆคนคิดว่ายาก ถ้านักเรียนฟังครูจะเข้าใจไม่ยากครับ หมายเลขหนึ่งเป็นถังน้ำเนาะ หลายๆคนน่าจะเจอครับ เป็นข้อสอบถังน้ำ เติมน้ำลงไปแล้วถังรั่วใช่ไหมครับ ส่วนข้อสอบข้อที่สองเป็นขาสัตว์เนาะ หลายๆคนก็น่าจะรู้ขาสัตว์ก็ใช้หลักการเดียวกับอายุนั่นแหละ คือตั้งสมการและครูก็เคยสอนอยู่แล้วใน playlist คณิตของครูใช่ไหมครับ วันนี้มาเฉลยกันสองข้อใน อี พี ที่ หก นะครับ แล้วก็จะมี อี พี ที่ เจ็ด ตามมาครับ นักเรียนติดตามครูได้ แนะนำกด Subscribe ให้ช่องครูไว้เวลาคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาด โอเคนะครับ ไปดูกันข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเขาแบบต้องบอกว่าเล่นลิ้นนิดหน่อยนะครับ ใครคิดพลาดก็น่าเสียดายเนาะ ดูครูนะ เขาบอกว่าถังน้ำมันมีความจุ หนึ่งพัน ลิตร วาดเล่นๆนะเนี่ย ถังน้ำเนี่ยมันบรรจุเต็มที่ หนึ่งพัน ลิตร นี่เนาะ ถังน้ำเนี่ยมันบรรจุได้เต็มที่ หนึ่งพัน ลิตรครับ นี่คือความหมายของมัน โจทย์บอกว่าเปิดน้ำใส่ หนึ่ง นาที สิบ ลิตร ก็คือ สิบ ลิตรได้ หนึ่ง นาที แล้วมันมีรอยรั่วอยู่ตรงกลางถังพอดี นักเรียนก็ต้องแม่นครับ รอยรั่วมันอยู่กลางถัง วาดรูปให้เข้าใจก่อน รอยรั่วมันอยู่กลางถัง แสดงว่ารอยรั่วน่าจะเป็นจุดแบ่งอยู่แล้วล่ะ น่าจะเป็นจุดแบ่งของ ห้าร้อย ลิตร แล้วก็ ห้าร้อย ลิตรครับ เห็นภาพใช่ไหมครับ ดังนั้น ห้าร้อย ลิตรแรก นักเรียนดูนะครับ ห้าร้อย ลิตรแรกไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเราสามารถเติมน้ำได้จนเต็ม เพราะมันมีปัญหาที่ครึ่งถังใช่ปะ หลายๆคนทำพลาด ครึ่งถังแรกไม่มีปัญหานะ ห้าร้อย ลิตร นักเรียนก็คิดหลักการง่ายๆ ก็ครูคิดตรงนี้แล้วกันนะ ห้าร้อย ลิตรใช่ไหมครับ ห้าร้อย ลิตร นักเรียนเติมนาทีละลิตร ครูพูดผิดครับ เติมนาทีละสิบลิตร ต่อนาที ก็เอาสิบหาร สิบ ลิตร เห็นภาพใช่ไหมครับ ก็นาทีละสิบลิตร ตัดตัดเล่นๆครับ ก็ได้ ห้าสิบ นาที สเต็ปแรก นักเรียนได้ ห้าสิบ นาที เห็นภาพใช่ไหม ห้าร้อย ลิตรแรก เราเติม สิบ ลิตร ต่อนาที ก็หารกัน ก็ ห้าสิบ นาที มันจะเต็มแล้ว เต็ม ห้าร้อย ลิตรแล้ว จบ เขาให้เติมเต็มถังใช่ไหม ต่อไปสเต็ปที่สองครับ นักเรียนยังคงเติมเหมือนเดิมนะ เติมเข้าไปเป็นไงครับ เติมเข้าไปที่ สิบ ลิตร ต่อหนึ่งนาที หลักการเติมเหมือนเดิมอ่ะ ก็คือเติมเหมือนเดิม แต่มันเกิดจุดรั่วครับเนี่ย จุดรั่วออกมา จุดรั่วออกมารั่วยังไงครับรั่ว สอง ลิตรต่อนาที สอง ลิตรต่อนาที เห็นภาพใช่ไหม ดังนั้นเติมเข้าสิบเติมเติมเข้าสิบไหลออกสองแสดงว่า net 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 ตรงนี้ครับสุทธิเนาะสุทธิของมันก็คือนักเรียนเหมือนเติมสิบลบสองเหมือนนักเรียนเติมแปดลิตรต่อนาทีนะครับอันนี้เข้าใจปะ ง่ายๆเลย ครึ่งแรกนักเรียนเติมเติมเต็มเต็มครับ ห้าร้อยเลยครับ ห้าร้อยเติมไป สิบลิตรต่อนาทีก็ได้ออกมาห้าสิบนาทีถูกไหมครับเคลียร์เนาะ ห้าร้อยลิตรแรกไม่มีปัญหาครับผ่าน ห้าร้อยลิตรที่สองมีปัญหาเพราะว่าเติมสิบออกสองแสดงว่าเติมได้แค่แปด สุทธิแปดลิตรต่อนาทีนั่นเองก็ตั้งหารเหมือนเดิมครับเหลืออีกห้าร้อยลิตรก็ห้าร้อยตั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้หารด้วยสิบหารด้วยแปดครับ หารด้วยแปดนั่นเองก็จะออกมาเท่าไหร่ครับหกสิบสองจุดห้า เคลียร์ไหมครับนาที แสดงว่าครึ่งแรกนักเรียนใช้เวลาห้าสิบ ครึ่งหลังนักเรียนใช้เวลามากกว่าเดิมเพราะว่ามันเติมได้แค่แปดใช่ไหมเติมสิบออกสองไง ใช่ไหมครับเขามีปัญหาที่ครึ่งถังแค่นั้นนะอย่าไปคิดพลาดใช่ไหมครับนักเรียนก็จับบวกกันเอา ห้าสิบบวกหกสิบสองจุดห้า ได้หนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหมครับหนึ่งร้อยสิบสอง จุดห้านาที ถ้านักเรียนมีช้อยให้กานะฟังคุยดีนะถ้าสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการมีช้อยให้กา หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า นักเรียนก็กาครับถือว่าง่ายมากตรงตัวเนาะแต่ยิงตอบอย่างนี้ไม่ได้นะนักเรียนนักเรียนต้องเข้าใจว่า หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า คืออะไร หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า คือหนึ่งร้อยสิบสองนาที อีกจุดห้าก็คือ ครึ่งนาทีถูกไหมก็คือสามสิบใช่ไหมครับหนึ่งร้อยสิบสองนาทีกับ สามสิบวินาที แบบนี้นะ นี่คือคำตอบจริงๆนะครับต้องตอบแบบนี้ แต่ถ้าสำนักงานปลัด ใช่ไหมครับแต่ถ้าสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการให้ตอบ แบบนี้แสดงว่าเขาใจดีครับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า แต่นักเรียนต้องตีความได้นะมันคือหนึ่งร้อยสิบสองนาที อีกจุดห้าก็คืออีกครึ่งนาทีครึ่งนาทีก็คือสามสิบวิ แบบนี้เนาะ ไม่ใช่ห้าสิบวินะหลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่า หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า คือห้าสิบวินะ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ก็คือหนึ่งร้อยสิบสองครึ่งก็คือหนึ่งร้อยสิบสองกับอีกสามสิบวิ เพราะว่าอีกสามสิบวิก็จะเป็นหนึ่งนาทีถูกไหมหนึ่งนาทีมีหกสิบวิไงก็คือหนึ่งร้อยสิบสองนาทีกับสามสิบวินาทีเคลียร์นะครับหวังว่าข้อนี้นักเรียนคงเข้าใจลึกซึ้งใช่ไหมครับหัวสัตว์ขาสัตว์ถือว่ายากพอสมควรแต่ไม่มากครับเพราะว่าเขาให้สมการเดี๋ยวนักเรียนจะตกใจครับสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ คณะกรรมการให้สมการที่ค่อนข้างง่ายครับ คิดได้เลย โอเคนะ เดี๋ยวดูครูสอนช้าๆนั่นเองครับ เวลานักเรียนคิดเรื่องอายุใน อี พี ห้า แล้วก็คิดเรื่องขาสัตว์ใน อี พี หก เนี่ย พวกเนี้ยนักเรียนจะไว้ตั้งสมการ อย่าแทนค่า ใครสอนนักเรียนแทนค่าเขามั่ว แทนค่านักเรียนมันต้องแทนกี่ช้อยเราก็จะสำเร็จ แต่คิดครั้งเดียวได้คำตอบนะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกัน มันมีสัตว์สามชนิด หมูไก่ม้า ใช่ปะนักเรียนก็ไม่ต้องคิดอะไรเลย ทำตามครูครับ หมูไก่ม้า ให้หมูเป็น x เขียนง่ายๆเลย สมการ x y z ถูกปะ ให้ไก่เป็น y แล้วก็ให้ม้าเป็น z x y z ครับ หมูไก่ม้า ถูกปะ ต่อไปครับ เขาบอกว่ามีรวมกันหกร้อยขา นักเรียนจินตนาการก่อน หมูมีกี่ขา หมูตัวหนึ่งอ่ะ หมูมีสี่ขาปะ ก็สี่ แล้วก็ดึง x ลงมา หมูมีสี่ขาครับ จำนวนขาไง แล้วก็บวกของขาไก่ ไก่มีกี่ขา ไก่มีสองขา แล้วก็ y จำนวนไก่ ยังไม่รู้ว่ากี่ตัว แล้วก็บวกต่อ ม้า ม้ามีกี่ขา ม้าก็มีสี่ขา สี่ z ก็คือม้า เท่ากับ หกร้อยขา ให้มันเป็นสมการที่หนึ่ง ครูเขียนจะแจ้งไหม ได้นะ หมูมีสี่ขา ไก่มีสอง แล้วก็ม้ามีสี่ครับ x y z จำนวนขาก็คือหกร้อยขา เสร็จ ต่อไปเขาบอกตรงไปตรงมานักเรียนช้าๆนะ เขาบอกว่า มีไก่น้อยกว่าหมูสองเท่า ไก่น้อยกว่าหมูสองเท่า ต่อไปเราเอาไก่ตั้งเนาะ ไก่น้อยกว่าหมูสองเท่า เขียนยังไงครับ เขียนสมการ ไก่หมู หมูคือ x นะ x เราเอา x ตั้งเนาะ x เท่ากับ ถูกปะ y ส่วนสอง ครูเขียนไม่งงเนาะ ก็เขาบอกว่าไก่น้อยกว่าหมูสองเท่าไง ถูกปะ ไก่คือ y น้อยกว่าหมูสองเท่าก็คือหารถูกปะ เออ ก็จะได้ไก่ หรือนักเรียนจะเขียนงี้ก็ได้นะ การนักเรียนงงครับ ครูทำให้ดูก่อน ไก่เนี่ย ให้เป็นไก่คือตัว y ใช่ปะ y น้อยกว่าหมู น้อยกว่าหมูสองเท่า หมูคือ x ใช่ไหมครับ x เท่ากับสอง y นั่นเอง x เท่ากับสอง y เนาะ แบบนี้เนาะ x เท่ากับสอง y อ่ะ ตั้ง x เท่ากับสอง y ก่อน นักเรียนตั้ง x เท่ากับสอง y หรือนักเรียนตั้งสอง y เท่ากับ x ก็ได้เหมือนกัน อ่ะ ครูเขียนใหม่ สอง y เท่ากับ x เนี่ย ครูคิดให้ดูเรียลไทม์เลยครับ นี่ สอง y เท่ากับ x อย่างนี้ป่ะ แต่สมการยังไม่สวยเนาะ นักเรียนต้องการไก่ไง ไก่ตัวเดียวเนี่ย ต้องการไก่ ไก่ ถูกป่ะ สอง y มันไม่ใช่ไก่อะ แต่เขาบอกว่าไก่น้อยกว่าหมูสองเท่า แสดงว่าถ้าหมูหนึ่งตัวก็ได้ไก่สองตัวไง ก็ x เท่ากับสอง y ถูกป่ะ ทันครูอยู่เนาะเอาใหม่นะกลัวนักเรียนงง ดูครูนะ โจทย์เขาบอกว่าไก่อะไก่ก็คือ y เราตั้งให้เป็น y น้อยกว่าหมูสองเท่าก็คือสมมติหมูเป็น x ไงแล้ว y มันน้อยกว่าสองเท่าก็คือ x ก็เท่ากับ สอง y อ่ะก็คือหมูหนึ่งตัวได้ y สองตัวครับแค่นี้เองก็ตั้งขึ้นมา สอง y เท่ากับ x แต่เราต้องการ ต้องการแค่ y เนาะไก่เดียวไก่ก็คือ x ส่วนสองครับ ให้เป็นสมการที่สอง มองภาพออกใช่ไหมครับเนี่ย y คือไก่ไก่มันน้อยกว่าหมูสองเท่าอ่ะดังนั้นไก่ก็คือไก่หนึ่งตัวก็คือหมูครึ่งตัวครับเห็นภาพใช่ปะตั้งเป็นสมการที่สองเสร็จแล้ว ต่อมาสมการที่สามขยับนิดนึงนะสมการที่สามเขาบอกว่าอะไรครับม้าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ของหมูม้าคืออะไรล่ะกำหนดม้าเป็น z z เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ของหมูหนึ่งส่วนสี่ x แค่นั้นให้เป็นสมการที่สามนักเรียนก็จะได้มาสามสมการและสมการที่หนึ่งด้านบนสมการที่สอง y เท่ากับ x ส่วนสองสมการที่สาม z เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ x เสร็จแล้วได้สามสมการแล้วเนาะครูขอลอกสมการอีกทีหนึ่งนะมาด้านนี้ลอกให้มันเล็กลงสมการนักเรียนก็จะได้สมการแรกเนาะ สี่ x บวก สอง y บวก สี่ z เท่ากับหกร้อยให้เป็นสมการที่หนึ่งให้เป็นสมการที่หนึ่งสมการที่สอง x เท่ากับไม่ใช่สิ y เนาะไก่ไก่เท่ากับครึ่งหมูน้อยกว่าหมูสองเท่าครับไก่หนึ่งตัวก็ได้หมูครึ่งตัวครับ x ส่วนสองมองเห็นภาพใช่ไหมเนี่ยไก่อ่ะมีจำนวนน้อยกว่าหมูสองเท่าอ่ะดังนั้นไก่หนึ่งตัวก็ได้แค่หมูครึ่งตัวไงก็หมูมันใหญ่กว่าถูกไหมครับแค่หลักการแค่นี้ y เท่ากับ x ส่วนสองต่อไป z โจทย์บอกมาว่าม้าคิดเป็นหนึ่งส่วนสี่ของหมูถูกปะม้าเป็นหนึ่งส่วนสี่ของหมูแสดงว่าม้ามีน้อยกว่าหนึ่งส่วนสี่ของหมูหนึ่งส่วนสี่ x ถูกปะหนึ่งคูณ x ได้ x นะขออนุญาตตบเลยหนึ่งคูณ x ได้ x ก็คือ x ส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ x ก็คือ x ส่วนสี่ครับความหมายเดียวกันอันที่สามแค่นี้จากนั้นนักเรียนดูนะครับมันไม่มีอะไรเลยนะดูนะ y อยู่ตรงนี้ปะ y ถูกปะ y เท่ากับ x ส่วนสองพอสมการเป็น x หมดก็จะแก้ได้ใช่ไหมครับต่อไป z อยู่นี่ปะข้อนี้เขาตั้งสมการให้เราง่ายๆนะ z อยู่นี่เนี่ยถูกไหมครูทำเลยนะดังนั้น แทนแทนอะไรครับ แทนสมการที่สอง และสมการที่สาม ในสมการที่หนึ่ง คอมมาแทน ครูแทนช้าเนาะ สี่ เอ็กซ์ ของมันอยู่แล้วก็ลอก สี่ เอ็กซ์ ไป สี่ เอ็กซ์ มันอยู่ของมันอยู่แล้วใช่ปะเป็น x ต่อไปบวก สอง วาย ใช่ปะ แทน y ด้วยอะไรแทน y ด้วย x ส่วนสอง วงเล็บ x ส่วนสองเห็นภาพใช่ไหมครับ ต่อไป บวก สี่ แซด ครูไม่มีพื้นที่เนาะขอเอาพื้นที่ข้างล่างแล้วกันนะ ช้าๆครูทำให้นักเรียนดูช้าๆนะครับ สี่ เอ็กซ์ ลอกมามันเป็นของมันอยู่แล้ว สี่ เอ็กซ์ ต่อไป บวกอะไรบวก สอง วาย ปกตินักเรียนบวก สอง วาย ถูกปะ แต่ y มันคืออะไรครับ y คือ x ส่วนสองก็เปลี่ยนเป็น x ส่วนสอง เห็นภาพมากขึ้นไหมครับ เลื่อนนะนี่ไง เอา x ส่วนสองไปแทนที่ y เพราะ y มันคือ x ส่วนสองครับหลักการแทนที่ปกติ ทำไมต้องแทนที่อะครูแทนที่ให้เหลือตัวแปรเดียวครับแค่นั้นเอง ต่อไป z เท่ากับ x ส่วนสี่เห็นปะ z เท่ากับ x ส่วนสี่ ก็แทนเข้าไป อย่างนี้เนาะ อ่ะต่อ บวก z z คืออะไรครับ z คือหมายเลขสี่ก่อนเนาะสี่อยู่กับที่ z คืออะไรครับ z คือ x ส่วนสี่ก็ใส่ x ส่วนสี่เห็นไหมครับเขาตั้งสมการให้สวยมากเนาะ เท่ากับหกร้อย นั่นเองจะเห็นภาพว่าณตอนนี้เป็นตัวแปรเดียวแล้วคือ x ทั้งหมดไง ต่อไปตัดครับสอง สองตัดหายไปเป็นหนึ่ง สี่ สี่ตัดเป็นหนึ่งดังนั้นหมดแล้วครับ ด้านบนเหลือ สี่ เอ็กซ์ บวกกับ x แล้วก็บวกกับ x เท่ากับหกร้อย สี่ x x x ห้า หกใช่ไหมครับเป็น หก x หก x เท่ากับหกร้อย x เดียวเท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตัวครับ x คือใครครับ x คือหมู ใช่ไหมได้หมูอะนักเรียนอยากจะตอบอะไรก็ตอบได้หมดนะครับหมูหมูร้อยตัวแล้ว อืม ได้แล้วหนึ่งคำตอบ ต่อไปอยากได้อะไรอ่ะเขาถามอะไรอ่ะ เขาถามหมูกับม้านั่นเองก็ไปมองม้าม้าสมการอะไรครับ ม้าคือ z ป่ะ สมการที่สามเนาะ นี่นะ มาดูตรงนี้ก็ได้ครับ สมการที่สามคือสมการของม้า z เท่ากับ x ส่วนสี่ ได้นะเราได้ x มาแล้ว หนึ่งร้อยถูกปะอ่ะไปที่ม้าสมการของม้าคืออะไรครับ สมการของม้าคือ z เท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ x หนึ่งส่วน สี่ x ก็คือ x ส่วนสี่นั่นเอง x เราหาได้ยัง x เราหาได้แล้วหนึ่งร้อย เท่ากับหนึ่งร้อยส่วนสี่เท่ากับยี่สิบห้า ดังนั้นม้ามียี่สิบห้าตัว ครูทำได้หมดเห็นไหมครับ อยากเอาเอาคนหนึ่งไหม ม้ายี่สิบห้าตัว อยากได้ใครอีก อยากได้ y คือไก่ใช่ปะ y เท่ากับ x ส่วนอะไรครับ y เท่ากับ x ส่วน ดูตัวนี้ก็ได้เนาะ y เท่ากับ x ส่วนสอง สมการไก่ ไก่นะ ไก่คือ y เท่ากับ x ส่วนสอง x เราหาได้เท่าไหร่ หาได้ ร้อย ส่วนสองคือห้าสิบ ดังนั้นไก่ก็คือห้าสิบตัว ไม่ว่าเราจะหาอะไรหาได้หมด เสร็จแล้ว พิสูจน์สมการไหม พิสูจน์ยังไงครู อ่ะ เราได้ไก่มาห้าสิบตัว ไก่มันมีสองขาปะ คูณสอง ก็ได้ร้อยขา ร้อยขาแล้วนะ ไปต่อ ม้า ม้ามีอะไร ม้ามีสี่ขา คูณสี่ ได้ร้อยขาเหมือนกัน สองร้อยแล้วนะ ต่อไป หมู หมูมีสี่ขา หนึ่งร้อยคูณสี่ ได้สี่ร้อยขา สี่ร้อยขา สี่ร้อยดูนะ สี่ร้อย ห้าร้อย เห็นปะ หกร้อย เป็นการ confirm ว่าเราคิดถูก เพราะว่าพอรวมกันอีกครั้งหนึ่งแก้สมการก็ได้หกร้อยขาเหมือนเดิม ครูเคลียร์ชัดเจนไหมครับ?